โอเคนะครับทุกคนใน part นี้ก็เดี๋ยวเราจะมาสรุปของจาก Moon lord กันนะครับนะ ผมได้เอาตัวละครตัวนี้นะ อันนี้ก็คือตัวละครที่ผมเล่นกับเพื่อนนะครับ ใน world นี้ ใน world ล่างสุดอันนี้นะครับแล้วก็ผมก็ไปย้ายของ มาที่ world ไอที่ผมเล่นคนเดียวอ่ะประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าผมใช้ตัวละครนี้ช่วยตีนะครับ Moon lord เพราะว่ามันจะได้รวดเร็วแล้วก็ได้ของมาแบบมันจะได้มีของเลยนะครับผมจะได้รีบรีวิวให้ทุกคนดูนะบางคนอาจจะเห็นแล้วแต่บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับผมก็คนเห็นแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ บางอย่างเขาก็แบบเขาก็เคยเล่นมาแล้วเนาะโอเคแต่ยังไงก็เราจะทำให้มันสมบูรณ์นะครับนะ <laughs> ประมาณนั้น ตอนนี้ก็อันนี้ก็เป็นหีบที่ผมจัดไว้เรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้นะนี่ครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ชุดสาย melee ก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นสาย melee แล้วก็ accessory ของสาย melee มานะครับนะประมาณนี้แต่ว่าอีกอันนึงเดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวผมใส่อันนี้ไปก่อนละกันโอเคเอาใส่ไม่ได้ลืมใส่ใส่โยโย่ไปเลยละกัน damage อาจจะไม่สุดจริงๆนะครับอันแรกเรามาเริ่มที่อันนี้เลยครับผมเทอร่าอ่านว่าเทอร่าเรนใช่ไหมใช่ป่ะอ่านว่าประมาณนั้นครับ เดี๋ยวผมเก็บไอ้ summon ใน world นี้ก็ไปก่อนดีกว่า เพราะว่าแบบมันจะบังนะครับนะ โอเคเราเก็บเซตเดิมไว้ในหีบนั้นนะครับผม อันนี้เป็น Godly Terra Rain นะครับผม เวลาตีมันก็จะตีไปแบบนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะมีแบบเหมือนสะเก็ดอะไรสักอย่างเขียวๆโผล่ออกมาด้วยนะครับ damage อยู่ที่ 405 นะครับผมเป็นสาย melee นะครับ ส่วนชุดเกราะเดี๋ยวผมถอดออกให้หมดชุดเกราะจะหน้าตาประมาณนี้นะครับนะแล้วก็มันจะมีเซตโบนัสก็คือมันจะมี Solar Shield นะครับผมโผล่ออกมาแบบนี้ ไม่รู้ว่ามัน dash ได้ไหม dash ได้ด้วยนะครับผมมันก็ต้อง dash ได้อยู่แล้วนะของจบเกมขนาดนี้ แล้วก็เวลา dash โดนนะครับมันจะเป็นการระเบิดออกมานะครับนะทำ damage นะครับเดี๋ยวผมไป test กับมอนให้ดูโอเคนะครับตอนนี้ผมมา test กับไอตัว Slimer นะเดี๋ยว dash ให้ดูปึ๊บ เห็นไหม dash โดนมันก็จะระเบิดเลยนะครับผม เป็นไงโล่มันก็จะค่อยๆชาร์จคืนมานะครับนะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเนี่ยครับผมอันนี้เป็นของสาย melee นะครับผมนะอันต่อไปเป็น Star Rad หรือเปล่าอ่านว่าวาดใช่ไหมมันจะออกเสียงประมาณแบบว่า ราดอย่างนี้นะครับผมมันจะเป็นวอรอผสมกันนะแต่มันจะไม่ออกเสียงแบบรอเรือกันชัดๆนะประมาณนั้นก็เวลาตีนะครับมันจะเป็นดาวตกลงมาจากฟ้านะประมาณนี้นะครับผม ดูตีแรงมาก ตีเท่าไหร่เนี่ย ตี 234 damage ครับที่จริงผมเอาไอ้นี่มา test damage ด้วยดีกว่าแป๊บนึงนะตอนนี้ผมได้ทำการย้าย relic ขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วก็เอา target dummy มา test damage นะผม แล้วก็โยโย่เมื่อกี้มันจะเวลาตีโดนใช่ไหมมันจะมีโยโย่อะไรเล็กออกมาปั่นนะครับ มันเป็นของโยโย่ back ของเรานะครับผมgive the user master yo-yo skill นะครับผมเป็นเจ้าแห่งโยโย่นั่นเองนะครับนะ เดี๋ยวเราจะ test damage ของโยโย่ก่อนแล้วกันปั่นไปปึ๊บเอาโดนอันเล็กด้วยโดนอันเล็กด้วย อู้ดู damage ดิทุกคนขึ้นหลักหมื่นอะ อันนี้คือ DPS นะครับผมขึ้นประมาณหมื่นกว่าๆนะครับโอเค เดี๋ยวมาลองทางด้านของ Star Rad บ้างแล้วกันนะ ก็พอๆกันนะครับ เมื่อกี้ดีดไปหมื่นเลยนะครับทุกคนถ้าใครทันสังเกตนะ โอเค อันต่อไปนะครับเป็นดาบแมวเหมียวนะครับผมหรือว่าเหมียวเมอร์นั่นเองนะ <laughs> เดี๋ยวผมไปตีบวกให้มันแรงๆหน่อยดีกว่า โอเคนะครับ ไปตีบวกมาได้เป็น Legendary นะครับผมเหมียวเมอร์นะครับผมนะอ่านว่าเหมียวเมอร์ถูกใช่ไหม damage อยู่ที่ประมาณ 439 นะครับผม critical 47% นะครับนะ มันก็จะตีไปแบบนี้ มันก็จะเป็นแมวออกมานะครับ เวลามันเด้งมันก็จะมีเสียงด้วยนะ ดูดิ เงี้ยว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 เต็มเลยเนี่ย โอ้โห แมวเกลื่อนเลย ดูดูโหโอ้โห เดี๋ยวเราไป test DPS กันดีกว่านะครับผม โอ้โห โอ้ เอาแค่แมวชนดูดิ แค่แมวชนประมาณหมื่นนะครับหมื่นนิดๆ11,000เอาดาบฟันโดนด้วยก็จะเป็น โหขึ้นมา13,000นะครับ โอ้โห โคตรแรง และนี่คือพลังแห่งสาย melee นะครับผม โอเค สาย melee เราเก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามีปิดท้ายด้วยนะสาย melee ของดีๆ อันต่อไปนะครับผมเราจะใส่เป็นสายเวทนะครับนะอันนี้ก็เป็น accessory ที่ผมเตรียมเอาไว้นะครับผมนะ อันแรกเลยก็คือ Demonic Last Prism นะครับผม เป็น Prism ชิ้นสุดท้ายนะครับนะ damage อยู่ที่ 213 นะครับผม 35% โอกาสติด critical นะครับ ก็มันจะยิงมาแบบนี้ ปื๊ดอย่างนี้เลย โอ้โห ดูโคตรไกลนะครับ Prism อ่ะ ตีอย่างไกลเลย เดี๋ยวก่อนนะ ผมไม่มี mana นะครับ เดี๋ยวผมไปซื้อขวด mana ก่อน อันนี้คือหน้าตาของชุดเกราะสายเวทนะครับ ดูใกล้ๆก็เหมือนแบบอารมณ์เหมือนพ่อมดนะเนาะ หน้าตาแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราลองยิงให้ดูอีกทีหนึ่งปื๊ดเนี่ยผม กดค้างแล้วครับ เดี๋ยวเราไป test damage เลยดีกว่า โบ๊ะเข้าไป โห โอ้โห โอ้โห 24,000โอ้โห โคตรแรงนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาอันถัดไปเป็น Lunar Flare นะครับผมนะ อันนี้ก็เป็นdamage พอๆกันเลยนะครับ damage เท่ากันเลยนี่หว่า damage แบบ 213 เลยนะ แล้วก็ critical ก็ 35% เหมือนกันนะครับผม ก็เวลาตีมันก็จะเรียกลงมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไป test DPS ดีกว่า โห โอ้โห โอ้โห DPS คือหลักหมื่นแบบแทบทุกอย่างนะครับผม ดูดิ แต่คืออาวุธของจบเกมมันก็ต้องแบบเวอร์วังอยู่แล้วอะประมาณนั้นนะครับ ก็สายเวทก็จบไปเรียบร้อย โอเคนะครับสำหรับสายต่อไปเนี่ยจะเป็นสายranged weapon หรือว่าสายอาวุธระยะไกลนั่นเองนะครับผมนะ แล้วก็อาวุธจะมีอยู่ 2 อย่างนะผม สองอันนี้นะผมเดี๋ยวเรามาดูทางด้านหน้าตาของชุดเกราะกันก่อนดีกว่านะครับผมชุดเกราะ Vortex นะครับผมลืมอ่านชื่อ อันนี้ชุดเกราะ Solar Flare นะครับ อันนี้ Nebula นะ อันนี้ Vortex นะครับผมโอเค กลับไปอ่านนิดนึงนะ ถ้าเป็นในเวอร์ชันNintendo หรือว่าเป็นเวอร์ชันเก่า 1.3.5.3 ครับ มันจะมีอีกอันนึงชื่อว่า Celebration นะครับนะ มันก็จะเป็นคล้ายๆกับแบบอันนี้เลยนะครับผมประมาณนั้น ตอนนี้ฝนตกนะครับก็อาจจะมีเสียงฝนบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยนะผมลืมพูดถึงไอ้ buff ของชุดเกราะนะครับ สายเวทมันจะเวลาตีเนี่ย มันจะมีไอ้นั่นอะ buff booster นะครับผมเดี๋ยวผมใส่ให้ดู ปึ๊บเห็นปะอันนี้ก็จะเป็น buff ให้เรานะครับปุ๊บอันนี้ไม่ได้นะครับ มันก็จะสุ่มนะครับผม ซึ่งมันจะมีอยู่ 3 แบบนะครับ ก็จะมี damage มี regen แล้วก็มีre mana นะครับ เออ มีอยู่ 3 อัน ประมาณนั้นนะครับผม ทุกคนน่าจะนึกภาพออกนะ มันก็จะหมุนอยู่รอบตัวเราอ่ะ ฟึบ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 เลย ลืมนะครับผม ลืมพูดถึงไอ้นี่ไปเลย buff ของชุดเกราะ โอเค เดี๋ยวผมไปซื้อกระสุนสักหน่อย โอ้ ตอนนี้เสียงฝนตกนะครับผม ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมไปซื้อกระสุนมาละ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูทางด้านของเซตโบนัสของชุดเกราะกันก่อนนะครับผม ก็ double tap down to toggle stealth นะครับผม มันก็จะเข้าโหมด stealth เวลาเรากด double tap down คือกด S สองรอบครับ double S นะ ปั๊บ ตัวเราก็จะ stealth แบบนี้นะผม ถ้าเกิดเรา dash หรือว่ากดอีกรอบนึงมันก็จะออกจากสถานะนะครับผมนะ ถ้ากดอีกรอบมันก็จะออก แบบนี้นะครับผม เออ เท่ดีเท่ดี ส่วนเวลาเราเข้าโหมด stealth นะครับ มันจะเพิ่ม damage ให้กับอาวุธเรานะครับนะ เดี๋ยวดูนะ ฟืบ เออ เห็นไหม263นะครับผม อันนี้ก็เพิ่มนะ ฟืบ เห็นไหมเออ โอเค เดี๋ยวเราจะออกจาก stealth แล้วก็ test damage นะครับ แล้วก็ไป test ในโหมด stealth นะครับผม อันนี้ก็เป็น Unreal SDMG นะครับผม ก็จะเป็นปืนโลมาที่เขาบอกกันนะครับนะ เออ เวลายิงก็ เนี่ยผม <laughs> ยิงแบบนี้เลย เออ เดี๋ยวเราไป test damage ดีกว่า DPS ก็ขึ้นไปถึง 40,000 เอ้ย 24,000นะครับ เออ เดี๋ยวเราเข้า stealth แล้วก็ยิงดู ตอนนี้ damage โอ้โห263นะครับ เมื่อกี้ 185 โอ้โห แล้วก็คีแบบทะลุ 100%น่ะ เออ ลองยิงดู อือหือ อือหือ อือหือ37,000หรือเปล่า แตะ 37,000หรือเปล่าเมื่อกี้ แตะหรือเปล่า โอ้โห เอาเป็นว่าแตะ 30,000นะครับ 36,000นะ เออ โคตรแรงเลย แล้วก็ของอย่างต่อไปนะครับ ก็คือ Celebration MK2 นะครับ อันนี้เป็นของใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในTerraria Journey's End นะครับผมนะ เวลามันยิงก็จะยิงแบบนี้ เออ ดูดู อื้อหืออื้อหืออื้อหือแล้วคือกระสุนไม่มี แต่ข้อเสียของมันเลยก็คือมันไม่ตรงนะครับนะ มันจะยิงแบบเป็นปืนเอาไว้แบบเคลียร์ wave อะไรมากกว่านะครับ ดูดิ ดูดิ เวลายิงมันจะมีกระสุนหลายประเภทมากทุกคนดูนะ เห็นปะแล้วก็มันจะย้อยๆด้วยนะครับผม เออ ดูดู โอ้ยิงมันสะใจนะผม อันนี้เป็นอาวุธที่ผมชอบมากเลยนะผม Celebration MK2 นะครับนะ ก็จบกันไปแล้วสำหรับสาย Range Damage เดี๋ยวเราไปดูทางด้านสาย Summon กันบ้างดีกว่า สาย Summon นะครับ ชุดเกราะก็จะประมาณนี้นะครับผม เออ มันก็จะเป็นเหมือนตะแก่อะไรสักอย่างนะครับ เซตโบนัสมันก็จะได้Stardust Guardian นะครับผม อยู่ข้างหลังเรานะ เวลาเราไปใกล้ๆมอนเนี่ย มันก็จะแบบพุ่งไปตีเลยนะครับผม ดูนะ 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 นี่ครับผม มันก็จะต่อยแบบนี้ เออ ต่อยแบบนี้เลย ระระระโอ้โห หมัดอย่างเร็วอ่ะทุกคน โอ้โห ดูดูปุ๊บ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 ต่อยแบบโคตรรัว เอาอีกเอาอีก โบ๊ะโบ๊ะโคตรเท่เลยนะครับผมนะ แล้วก็อันนี้เป็น Luna Portal Staff นะครับ ที่เรารีวิวไปใน part ที่แล้วแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมารีวิวอันต่อไปก็คือ Rainbow Crystal Staff อันนี้นะครับ เวลาเรียกก็จะเป็นแบบนี้ แล้วมันก็จะตีรอบตัวนะครับ ก็ของ summon จาก Moon Lord เนี่ย ข้อเสียก็คือมันอยู่ที่เดิมนะครับ อย่างที่พูดนะ แต่ว่า damage เนี่ยมันแรงมากเลยนะครับทุกคนเนี่ย อันนี้270เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เราลืมเปลี่ยน accessory ไง ถ้าเปลี่ยน accessory นี่ผมว่าน่าจะแรงขึ้นอีกนะครับผมปึ๊บไหนลองดู damage โห316นะครับผม อันนี้110นะโอ้โห โคตรแรงเลยอะเนี่ยผมเวลาวางมันก็จะตีแบบนี้ เออ ดูดูมันก็จะตี ก็ไกลอยู่นะทุกคน เออ เดี๋ยวให้มันตีมอนดู อุ้ย เฮ้ย โห แรงมาก ตีตี โอ้โห โอ้โห เป็นประกาย เป็นประกาย วิบวับวิบวับเลย โอ้โห โอ้โห สีค่อนข้างสวยเลยนะครับผมนะ ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับ ส่วนของอย่างสุดท้ายเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปหาดาบอีกอันนึงนะ ผมลืมไปนะครับนะ มันขาดดาบของไอตัว Plantera อีกตัวหนึ่งนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมไปหาดาบก่อนละกัน เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะครับทุกคน ไป โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เรามาถึงไฮไลท์ของวิดีโอแล้วนะครับผม ผมก็ทำการเก็บดาบครบหมดแล้วนะครับผมนะ มันก็จะ craft เป็นดาบเล่มนี้นะครับผม เออ ชื่อดาบว่า zenith นั่นเองนะครับผมนะ เป็นการรวมดาบทั้งหมด10 เล่มนะครับผม รวมเข้าด้วยกันหมดเลยนะฟึบ เราก็จะได้ Achievement Infinity บวก One Sword นะครับผม Obtain the Zenith the culmination of a journey forged into the ultimate sword นะครับผม เป็นดาบที่ดีที่สุดในเกมนะครับผม แล้วก็โคตรจะ OP นะครับนะ เดี๋ยวผมเอาไปตีบวกให้มันแรงๆหน่อยดีกว่า โอเคนะครับ ตอนนี้ผมตีบวกเป็น Legendary Zenith เรียบร้อยนะครับผม damage อยู่ที่ 405 นะครับผมนะ โคตรแรงเลย โอกาส critical ก็ 55%นะครับนะ เวลาโจมตีก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะฟันแบบนี้นะผม อันนี้ก็คือฟันแบบตาม cursor เลยนะ สมมุติว่าเรายืด cursor ออกไปใช่ปะโอ้โหยืดเมาส์ออกไปไกลเท่าไหร่นี่คือแบบฟันโคตรไกลอ่ะ โอ้โห โคตรเวอร์ดูโอ้โหเป็นดาบที่แบบโคตร OP นะครับ โอ้โห ดูท่าฟันมัน เดี๋ยวเราไป test DPS ดีกว่าโอ้โหดู DPS มัน ดู DPS มัน โอ้โห เมื่อกี้ขึ้น50,000นะครับผม โอ้โห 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 โคตรเวอร์ เวอร์จัดนะครับผม โอ้โห และนี่ก็คือดาบที่ OP ที่สุดในเกมนะครับผม ชื่อว่าดาบ zenith นั่นเองนะครับผมนะ อันนี้ก็ถ้าผู้ใดได้ถือครองดาบเล่มนี้แล้วก็ถือว่าแบบจบเกมแล้วนะผม เออ ถือว่าเคลียร์ Moon Lord ได้แล้วนะ ประมาณนั้น เป็นดาบที่ตีแรงแล้วก็ตีเร็วแล้วก็ OP ที่สุดในเกมนะผม ใครจอกว้างก็ได้เปรียบนะครับนะ โอ้ ดูมันตี ดูมันตี จะสังเกตว่ามันรวมทุกดาบนะครับ ในการโจมตีแต่ละครั้งนะ ดูดูดูฟับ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 สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมารีวิวทางด้านของ Terraria X Don't Starve Together นะครับผมนะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม โอเค บ๊ายบาย เจอกัน